ครับอ่ะเป็นไงบ้างครับกับ feedback ละครที่เพิ่งจบไป
ถามถึงละครค่ะเพิ่งจบไป
ก็เป็นความประทับใจ เป็นความภาคภูมิใจเลย ตอนที่ละครเรื่องนี้ติดต่อมาครั้งแรกผมก็งงว่าทำไมทางผู้ใหญ่มองเห็นตัวตนมองเห็นผมใน character นี้ที่สูงส่งนี้ ในขณะที่ผมยังไม่ได้ คือในทุกๆวันของผมคือการแบบ ทำวิชา acting ของผมอยู่เรื่อยๆ ฝึกฝนเรื่อยๆ ผมก็ไม่คิดว่าทางพี่หน่องจะมองเห็นตัวผม เมื่อพี่หน่องมอบผมตอนแรกผมก็ตื่นเต้น ผมก็รู้สึกกดดัน ทำการบ้านเยอะ อ่านหนังสือเยอะ ฟังเยอะ สุดท้ายแล้ว ก็ไม่สู้กับการที่เราไปกองถ่าย แล้วได้เจอพี่ๆ นักแสดงพี่ผู้กำกับ พี่ทีมงานต่างๆ ที่คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นพ็อปเสื้อผ้าที่คอยดันชุดขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นๆ ก็ช่วยส่งเสริมให้ character ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณ ก็ดีใจมากๆที่ได้ทำผลงานนี้ออกมาได้ด้วยดีครับผม แล้วก็ได้ยิน feedback มาว่าคนชมกันค่อนข้างเยอะคนชื่นชอบมากก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็อะไรที่ผมเคยอ่านเจอที่มีคนรู้สึกติดขัดอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็มีบ้างประปรายอะไรเงี้ยผมก็จะนำไปแก้ไขเสมอ ผมก็ยังไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะผมก็ คอยได้พี่ๆช่วยเหลือเสมอ ได้พี่เกรซได้ทีมงานได้ผู้กำกับคอยช่วยเหลือเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ผมก็ยังคงฝึกฝนอย่างนี้เรื่อยๆ และเรื่องต่อๆไปผมก็จะทำให้มันดีเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจในละครเรื่องพรหมลิขิตที่ผมทำออกมาได้ดี ผมก็หวังว่าต่อไปผมจะทำอะไรที่มันได้ดีอีก ใช่ครับ
อย่างตอนจบมันก็จะมีกระแสคนที่แบบรู้สึกว่ามันรวบรัดตัดตอนเกินไปอะไรเงี้ยมันมีดราม่าเบาๆได้เห็นไหมคะ
มันจบ รวบรัดตัดตอนหรอ
คือต้องขออภัยในวันนั้นนะผมทำงาน ในวันนั้นผมทำงานก็เลยไม่มีโอกาสได้ดูก็เคยได้ยินตรงนั้นอยู่ แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ยังจะมีคนชอบ และก็มีเหตุผลแน่นอนในการที่ ค่ายใหญ่ แล้วก็ผู้กำกับคนเก่ง ทีมงานเก่งๆ ที่ผมได้รับความช่วยเหลือมาจากละครเรื่องนี้ เหตุผลมันมีแน่นอนที่มันต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งเหตุผลนั้นจะเป็นอะไรก็ผมก็ไม่ได้มีความรู้ เพราะว่าผมก็มาไปในส่วนของกรมพระราชวังบวรพระองค์ท่านอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปในส่วนของตรงนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดว่าเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยทำไมคนดูถึงมีความรู้สึกณตรงนั้นไป ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่หลายคนมองว่ามันเป็นการแบบเสีย feel บรรยากาศอะไรเงี้ยทางทีมงานทีมละครได้มีการพูดคุยกับ feedback ตอนจบไหมเด่น
ไม่ได้พูดคุยกับผมณตรงนี้ครับณตรงนี้ยังไม่ได้พูดคุยอะไรเลย
อืมอืม
เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้
ส่วนเกี่ยวข้อง
ผมแค่ทำหน้าที่ของผมณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หลายคนมองว่าเฮ้ยมันจะจบสวยอยู่แล้วจริงนะแบบทุกอย่างมันดำเนินมาด้วยดีแล้วอะไรเงี้ยหนึ่งใน
เออแบบมีแอบเสียดาย
แต่
ฐานะที่เด่นแบบแสดงอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้าในมุมมองของผมนะ ในมุมความคิดของผมนะ ในความหวังของผมนะ
เออ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมีคนพูดถึงอย่างนี้หรือว่ามันเป็นเพราะว่า
เออ
เขาทำปมไว้ให้ทำภาคต่อไปหรือเปล่า
เออ
ที่ถ้าในมุมมองผมนะเพราะว่าระดับ
อันนี้ ความคิดเราใช่ไหม
ใช่ระดับพี่หน่องระดับพี่นายระดับทีมงานขนาดนี้ ไม่น่าจะ มีจุดบกพร่อง
เออเออ
ผมและความด้วยความที่เป็นความเป็นผู้ใหญ่ของพี่หน่องหรือความเป็นผู้ใหญ่ของทีมงานตรงนี้ต่างๆเขาไม่มองการแคบหรอกเขามองการกว้างกว่านั้นและ เขาก็คงเห็นว่าจบแบบนี้น่าจะดีต่อในสิ่งที่เขาจะทำอะไรอีกหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนี่ผมไม่ได้พยายามปั่นให้ทำต่อนะครับแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
รู้แล้ว แต่ในกรุ๊ปมีคุยกันปะแต่ว่าในกรุ๊ปเหมือนมีคุยว่าเฮ้ยอยากทำต่ออยากเล่นต่ออยากแบบแสดงเพราะว่าทุกคนอ่ะได้กระแสตอบรับดีมากจากละครเรื่องนี้
ไม่ได้คุยกับใครเลยครับเมื่อในส่วนนี้ผมไม่ได้พูดคุยกับใครเป็นพิเศษเลยครับก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมก็ยังถ่ายละครอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งละครที่ผมถ่ายอยู่ก็เป็นฝาแฝดการบ้านค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อย
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือตอนแรกหลายคนคาดหวังว่าอยากให้จบแบบเรตติ้งสูงอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเราแบบว่าลุ้นไหมคะเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วมันแบบไม่ถึงฝันอะไรแบบนี้
คือเท่าที่ผมดูองค์รวมองค์ประกอบของละครเรื่องนี้นะผมว่าทีมงานนักแสดงทุกคนได้ทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเรตติ้งจะเป็นยังไง เราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเหมือนละครเรื่องก่อนหน้านี้ผมเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่อะไรเงี้ยละครมันดำเนินมาจนคนดูชอบแล้วผมก็สบายใจแล้วผมก็ไม่ได้หวังว่าเรตติ้งนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ก็สุดท้ายแล้วละครดีละครดังมันก็เป็นคนละละครมันก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรตติ้งจะเป็นยังไงก็เราก็หวังให้ละครนั้นเป็นละครที่คนชื่นชอบและเป็นละครที่ดีผมก็หวังแค่นั้นจริงๆใช่
แต่เด่นดีใจใช่ไหมที่ละครทุกตัวมีแบบว่าถูกพูดถึงทุกตัวแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับด้านเนี้ยเยอะมากเลยทุกคนเลย
คือในส่วนของคนอื่นผมก็ไม่ทราบแต่ก็ดีใจมากๆในส่วนของตัวเองเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปถามพี่ๆว่าเป็นงานเยอะไหมหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ติดตามแต่ส่วนในส่วนของผมคือก็สังเกตได้ชัดว่างานเยอะมากขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเวลาเราไปที่ไหนมาไหนคนจะทักทายเราอย่างแบบ ไม่เคยมีมาก่อนเลยด้วยซ้ำในขณะที่ตัวละครตัวนี้ไม่ได้ออกมาเยอะตัวละครท่านนี้ไม่ได้ออกมาเยอะสักขนาดนั้นแต่คนกลับชื่นชอบและเวลาไปห้างไปไหนมาไหนทุกคนคือทัก ไม่เคยมีมาก่อนเลยในชีวิตแบบว่าขนาดนี้นะขนาดนี้คือไม่เคยมีมาก่อนเลยทุกคนแบบจำผมได้แล้วก็แบบเฮ้ยเขาก็ทักทายพูดคุยแล้วก็ครับครับแล้วก็ตอบโต้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจนะในสิ่งที่เราได้ทำมาเราได้เหนื่อยกับมันมาเราได้ทำการบ้านเราได้ทำความรู้จักอะไรเงี้ย ดีใจครับ
งานก็เลยยาวไปถึงปีหน้าเลยจริงไหม
ก็ปีหน้าก็ยังก็งานก็เยอะอยู่ในช่วงนี้ส่วนใหญ่งานมันไม่ได้ยาวไปถึงปีหน้าหรอกครับก็ยังว่างอยู่นะครับสามารถติดต่อได้นะครับงานใช่
<laughs> ก็มีงานเข้ามาเรื่อย
ใช่ผมก็ค่อนข้างตั้งใจทำงานพี่ๆก็ได้เห็นอยู่ว่าถ้าผมทำงานผมก็ตั้งใจแล้วเต็มที่
ๆเออ ใช่จ้ะ
อืม
กดดันไหมล่ะเพราะว่าเขาเรียกว่า feedback จากละครเรื่องนี้มันดีมันถูกพูดถึงพอเรื่องต่อๆไปอ่ะมันก็ต้องแบบคนก็จะคาดหวังเยอะ
การทำงานของผมในรูปแบบใหม่นี้ก็คือการที่ ผ่อนคลายและไม่กดดันเพราะฉะนั้นผมไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยครับในเรื่องต่อๆหมายถึงในเรื่องต่อๆไปใช่ไหมครับ
อืมใช่
ก็ไม่รู้สึกกดดันเลยครับก็ปล่อยไปตามสิ่งที่เราทำได้เพราะว่าความกดดันมันต้องกดเราลงแน่นอนเราก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ไม่กดดันและทำให้ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ ใช่ครับ
พอมันเป็นกระแสตอนนี้เราจะกลับไปดูอีกไหมคะ
คาดว่าอาจจะไม่ได้กลับไปดูเท่าไหร่เพราะว่าผมช่วงนี้ผมเป็นคนที่ดูหนังน้อยมากไม่ว่าจะเป็นละครตัวเองหรือละครคนอื่นหรือหนังคนอื่นเพราะว่า บางทีเราดูหนังแล้วเราก็ชอบแบบ จำและติดมา
อืม
นอกจากว่า เป็นดูเพื่อการศึกษาดูเพื่อการเรียนรู้ดูเพื่อวิธีคิดว่าเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยเราจะไม่ดูแบบเพื่อความสนุกเพราะว่าเวลาผมดูเพื่อความสนุกทีไรผมจะดู movement นักแสดงตลอดเลย ว่าเขาเดินยังไงเขามีท่าอะไรท่าทางอะไรเงี้ยบางทีก็ไป
ไปที่นั่นเนี่ย
เผลอก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะไปดูวิธีคิดก็จะดูตรงนั้นหนังก็ดูน้อยมากพยายามที่จะดู
อืมแต่ไปลงกับละครแบบนี้เหงาไหม
ใช่ อะไรนะครับ
ไปลงกับละครแบบนี้ไปทุ่มเทกับการเล่นละครอะไรอะถ่ายทำแต่ละครอย่างเงี้ยเรื่องหัวใจเหงาไหม
ไม่เหงาครับไม่เหงาสบายมากครับตอนนี้สบายมาก
ปีนี้ไม่มีแฟนไม่มีคนเขาดาวน์ด้วยไม่เหงาเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ครับใช่
ไปต่อไม่ถูกเลยอยากมีความรักไหมจ๊ะ
ก็ช่วงนี้ก็เปิดใจนะก็คุยคุยแต่แบบยังไม่ได้มีแฟน
มีคนเข้ามาจีบเขาไป
มีครับมีคนมาจีบใช่ก็มีเรื่อย
จริงเหรอเป็นลักษณะยังไงคือคนนอกวงการหรือคนในวงการ
ๆก็เรื่อยไปแหละครับส่วนใหญ่มันก็มีแหละคนเข้ามาทักเข้ามาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แบบทักเข้ามาเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ตอบเพราะว่า
แต่ยิ้มกรุ้มกริ่มนะ
ไม่เราไม่ตอบจริงๆเราไม่ได้ตอบเราไม่ได้ตอบเลยใช่
<laughs> เด่นเข้าไปคุยกับเขาหรือเขาเข้ามาคุยกับเด่นบ้าง
ผมไม่ได้เล็กหาใครครับ
เออ
ผมไม่เคย ผมไม่เคยไดเรกหาผู้หญิงครับ
เออลด
ใช่
ก็คือมีแต่
เกิน
เคยเคยเคยแต่อันนี้เคยแต่แบบ
สาวๆ
ในอดีตเคยเหรอ
เคยแต่แบบว่าเลื่อนดูรูปอะไรเงี้ยแต่ถ้าไดเรก
อ๋อกดไลค์รัวๆอ่ะ
ไลค์ไม่เคย ไลค์ก็อาจจะแบบไลค์เพื่อนๆไลค์น้องในวงการที่เป็นผู้หญิงอะไรแค่นั้น
เออ
ใช่ชิวๆนี่ผมใส่ชุดขุนหลวงอยู่นะเขาถาม
ก็ถามได้คุณหลวงก็มีความรักเป็น
เนี่ย เราก็เขินไงเราใส่ชุดขุนหลวงพูดเรื่องนี้
เออแต่ก็ไม่
จะถามเรื่องแกนใช่ไหมถ้าถาม
ไม่มีคำว่าแกนเลยจ้ะในหลวงวันนี้
ไม่ถ้าถามเรื่องแกนถามได้คือเรื่องแกนเนี่ยผมก็
จริงๆไม่มีจริง
เรื่องแกนเนี่ยคือเราแยกกันละเราแบบเราตัดสินใจไม่น่าจะกลับมาละไม่น่าจะมีอะไรตรงนั้นละ
ๆได้ไงแต่ว่าอันครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมก็ตอนก็บอกแล้วว่าเราพร้อมตลอดทุกครั้งเราพร้อมตลอดใช่
อืม อะไรเวลาเด่นเจอคนที่แบบ
แต่แค่ยังไม่เจอคนที่ใช่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออถูกใจจริงๆอย่างเงี้ยเราไม่เป็นฝ่ายเข้าไปหาเขาหรออันนี้ตัดเรื่องแกนไปเลยนะเพราะว่าไม่ถามแล้วจริง
ไม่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  คือผมส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าถ้าเท่าที่จำได้นะ ไม่เคยจีบใครก่อน
อ่า
เยอะแต่แกรนอ่ะผมจีบก่อน และใช้เวลาจีบ
อืม นะ
2 เดือน นานมาก2-3 เดือนกว่าจะจีบติดเพราะว่าอย่างที่เราก็ได้เห็นกันว่าจริงๆแล้วแกรนไม่ได้อยากมีแฟน แกรนไม่ได้อยากมีแฟนตั้งแต่คบกับผมแล้วแต่ว่าอาจจะแพ้ลูกตื้อผม
<laughs>
ใช่
อืม อันนี้ก็เราดูไปก่อนเนาะเผื่อแบบว่า
ใช่
จะได้เจอหรือว่าจะได้อะไรอย่างนี้ความรักปีหน้า
อืม ใช่
ปีนี้เอาเรื่องงานเป็นหลัก
ก็ขอให้นะครับก็ว่างอยู่ครับว่างปีนี้ก็มีว่างเอ้ยปีนี้ไม่มีละปีนี้จะไปเกาหลีกับคุณผู้จัดการแล้วก็ปีหน้าก็ยังว่างๆอยู่ครับใช้งานได้
อืม รวมถึงเรื่องหัวใจด้วย
ก็ว่า
ก็เปิดใจแล้วครับเปิดใจแล้วเปิดใจแล้ว
อืม ก็แบบลุ้นดูกันโอเค
เปิดใจเริ่มเหงาแล้ว
เออ เพราะมันหนาวเหรอเพราะอากาศมันหนาวเหรอ
เปิดใจแล้ว ใช่ครับ
<laughs>
เราต้องตอบแชทก่อน
อ่ะโอเค ลองดู
แต่ว่าก็มีคนอะอย่างที่เด่นบอกว่ามีคนเข้ามาทักเด่นเงี้ยแต่เด่นก็มีการทักทายเขาไปด้วยปะ
จอยๆไม่ครับไม่ได้ตอบ
โอ้เหรอ
ใช่ใช่
มันเหมือนเป็นการตัดโอกาสให้กับตัวเองนะเด่นเอาจริงๆแล้วอะ
ไม่ มันน่าจะเป็นการเจอกันมากกว่าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่
อืม พรหมลิขิตจริงๆโอเคโอเคไหมครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาจ้ะ